ตลกดังช็อก ยอดโควิดพุ่งสูงปรี๊ด ฉะรัฐบาล ถ้าฉีดวัคซีนเร็วคงไม่ตายขนาดนี้ วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ศคบรายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด พบยอดผู้ติดเชื้อทะลุหลักหมื่นเป็นครั้งแรก ยอดผู้เสียชีวิตเกินหลักร้อยเป็นครั้งแรก เป็นนิวไฮอีกหนึ่งวันที่พุ่งสูงจนหลายคนตกใจทำให้ล่าสุดตลกดังอย่างนุ้ยเชิญยิ้ม ทนไม่ไหว ลุกขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลว่า ทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็น ถ้าทำดีโอเค แล้วเราก็พร้อมชื่นชม แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันยังขาดตกบกพร่อง เราควรมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นครับ หลายๆท่านที่ออกมาพูด เพราะอยากเห็นอะไรที่เปลี่ยนแปลง ในสถานการณ์ที่วิกฤตแบบนี้ทั้งนี้ตลกคนดังยังระบุแคปชั่นว่า ถ้าฉีดวัคซีนเร็ว คงไม่ตายมากขนาดนี้ และจะไม่รุนแรงขนาดนี้ สุมหัวคิด ท่าน ประกาศไม่ยอมแพ้ ในวันที่ทุกอย่างสายเกินไป ท่านไม่ยอมแพ้ แต่ไม่แอ่นอกรับผิดชอบ ยอมรับเถอะว่าทุกอย่างมันช้าไปหมด ผมพูดในฐานะประชาชนครับ ไม่ใช่นักแสดงหรือศิลปิน หรืออะไรใดๆทั้งนั้น ด้วยความเคารพครับท่าน ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee dot com